วันนี้เราก็จะไปเกาะสุรินทร์ดำน้ำดูปะการังสวยมาก
AJ Family.
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แต่ว่าเราจะไปออกเรือวันที่
สาม
2 วันนี้เราก็จะไปเกาะสุรินทร์นะคะ อย่างที่บอกกันนะคะ ก็มากับซีสตาร์เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
วันนี้ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแล้ว แต่ว่าอยู่คนละท่าเรือกับที่ไปสิมิลันเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่แบบใกล้โรงแรมมาก มา 5 นาทีก็คือถึงเลยนะคะ นี่ก็กำลังรอขึ้นเรืออยู่ของเราอยู่ทีมสีเหลืองนะคะ แล้วก็ สีเหลือง เดี๋ยวจะพาโอป้าจีไปดูความสวยงามของเกาะสุรินทร์นะคะอลิสก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เขาบอกว่าดำน้ำดูปะการังสวยมาก
โอ้
ใช่ วันนี้ก็เตรียมดำน้ำกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอเรืออยู่ เดี๋ยวจะสวยอะไรยังไงแค่ไหนแล้วเราเก็บภาพมาให้ดูนะคะ Let's go ตอนนี้ก็ไปกับเพื่อนๆนะคะ
Let's go.
เพื่อนๆสภาพคือบ่ไหวแล้ว
ไหวค่ะ
เพื่อนๆก็คือบ่ไหวแล้ว
ใครบอกว่าไม่ไหวคะฟังเสียงด้วย
ใครบอกไม่ไหวดูชุดเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ เราทีมสีเหลืองค่ะ Let's go
Good night ค่ะทุกคน
<laughs> ยังไม่ได้นอนใช่ไหม
นอนแล้ว
โอ้นอนแล้ว
นอน 5 นาที
นอนเมื่อวานนะคะ วันนี้ยังไม่นอน
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมอร์แกนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่า เขาเพิ่งรับวัคซีนเข็มที่2เนาะ ก็ป้องกันการติดเชื้อต่างๆนะคะ เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นไปนะคะ เราก็อยู่บรรยากาศรอบนอกก่อนนะคะ นี่ มอร์แกนนี่มีโรงเรียนด้วยนะ เราเพิ่งรู้ เด็กๆก็ได้เรียนหนังสือนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นี่นะคะ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาแวะกินข้าวตรงนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปดำน้ำมีจุดสแกนด้วยนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิ คนค่ะเราเจอของดีของเด็ดนะคะ เนื่องจากว่าขึ้นเรือแล้วแบบเมาเรือมีช่วงหนึ่งที่แบบเรือจอดแล้วแบบเรือโคลงเคงนะคะ เพราะฉะนั้นมะม่วงน้ำปลาหวานต้องเข้ามะม่วงแซ่บๆนี่จ้า จัดไปค่ะแซ่บๆค่ะ
มองแซ่บๆใช่ไหม
มาถึงแล้วก็มีมุมอาหารนะคะ โอ้โห โอป้าชอบแน่ๆเลยอันนี้
ชอบชอบ
เป็นซุปเห็ดหอมแล้วก็ใส่ไก่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอลิสชอบนะคะ เป็นยำแซ่บๆ อันนี้ผัดผักเนาะ แล้วก็มีทอดไก่ มีข้าวนะคะ ไหนตักอะไรมาบ้างเนี่ย
อืม
ไหนโอป้าชิม
แล้ว
เมื่อกี้ โอ้โห ชิมแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง อร่อย
เออ
อันนี้คือทุกอย่างฟรีนะคะทุกคน
อืม
ฟรีค่ะ นี่ ซุปคือน่ากินมากอ่ะ เนี่ย มีทั้งเห็ดหอม มีทั้งไก่ มีทั้งแบบว่าต่างๆ อลิสตักทุกอย่างเลย <laughs> กินดีกว่า นี่นะคะ เราเดินมาอีกฟากหนึ่งของหาดนะคะ ก็อันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ สวยนะคะ นี่ น้ำสีเขียวมรกตแต่ว่าเสียดาย วันนี้แดดไม่แรง ใช่ไหม แดดไม่เล่นกับทะเลเลย เมื่อวานคือแดดเปรี้ยงมาก แต่ถ่ายรูปสวยมากนะคะ โอ้โห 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 มิสแกรนนะคะ มิสแกรน <laughs> นี่นะคะ อุ้ยดูสีต้นไม้แบบสีเหลืองสวยเชียว เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะ คุณพ่อ มุมไหนคะ มุมนี้ มุมนี้ นี่ มุมนี้ มุมนี้ อุ้ยสวยจังเลยอะ โขดหินแบบสวยมากนะคะทุกคน ตรงไหน
แต่ยืนตรงนี้แล้วก็
ตรงนี้เหรอ มันมืด
ไป
ต้องไปอยู่ตรงโน้น
ชอบพี่จีน
เชื่อพี่จีนอีหยังครับ ไหนครับ
ใจเย็นนะเซ็ง
โอ้โห เป็นจังไดครับ โอ้โห คนมันหล่อครับ
ทำอะไรครับ ทำอะไร
ทำผมเปียก เดี๋ยวจะถ่ายรูป
เป็นไรป้า <laughs> เจ็บเหรอ ไม่มีรองเท้าใส่ <laughs> เดินยากใช่ไหม <laughs> ไม่มีรองเท้าแล้วมันเจ็บเท้านะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบหินเล็กๆ แต่ว่าค่อนข้างแข็ง
ปะ
ทำไม
อะไร ทากันแดดเหรอ
ประกันแตก
มันขาวอะไรขนาดนั้นล่ะ
กลัวแตก
กลัวแดดโอ้โห กล้าพูดคำว่ากลัวแดด ลงแช่ขนาดนี้ทั้งวันทั้งคืนขนาดนี้บอกกลัวแดด โอเคเราก็ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอป้าลงไปเก็บผักใต้น้ำแบบเยอะมากใช่ไหมแล้วก็โดนแตนทะเลกัด โดนแตนทะเลกัดของอลิสก็ดำน้ำเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่อ่าวสับปะรดนะคะ
ตกใจ
อ่าวสับปะรดเพื่อที่จะไปดำน้ำเหมือนกันพอเสร็จอันนี้แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วเนาะโอเคโอป้ารอบนี้โอป้าลงคนเดียวเลยนะอลิสไม่ลงแล้วนะคะอลิสเหนื่อย อ่ะโอเคบ๊ายบาย โอ้ยระวังนะ โอ้โห ถึงห้องกันแล้วเป็นยังไงคะ
นวลสุดๆสนุก
<laughs> สนุกใช่ไหม
พี่เวลาดำน้ำใช่ไหม
เอออ่ะไหนเล่าซิเจออะไร
เจออะไรนะชัก
เจอชักเหรอ
อ๋อ
ปลาฉลามเหรอ
ปลาฉลาม
เออตัวใหญ่ไหม
ใช่ ตัวเหมือนพี่จินเลย
ตัวเท่าพี่จินเลยเหรอ
ตัวเท่าพี่จิน
ไม่กลัวเหรอ
เวลาเห็นตกใจแล้วก็ อยากถ่ายวิดีโอแต่ว่าเขาเร็วมาก
อ๋อเขาหนีเหรอ <laughs> ป้าระวังเขากัดนะ
ไอ้ที่ว่าไม่กัด
<laughs> ขาขาดเด้อ
เขาเร็วมากจริงๆ
เออ เร็วมากใช่ไหม
อ๋อเร็วเร็วเกินไป
เออวันนี้เป็นไงว่ายน้ำก็โอเคนะแต่ว่าแดดไม่ค่อยแรงมันก็เลยแบบว่าเหมือนแดดไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยส่องมันก็เลยแบบเวลาดำน้ำอ่ะจะเป็น
อืม
มืดมืดเป็นขุ่นๆ
ใช่ใช่
เออสีก็จะไม่ค่อยแบบสว่างมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะตอนไปซิมิลันวันแรกก็คือแดดเปรี้ยงมากแดดเผามากแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาก็คือสวยมากนะคะแต่วันนี้ถามว่าสวยไหมก็สวยแต่แดดไม่เปรี้ยงไม่แรงพอลงน้ำก็รู้สึกหนาว
อืมแล้วก็หนาวนิดนึง แต่มา อืม สวย
แล้วใต้น้ำก็แบบดูมืดๆไปนิดนึงนะคะเนาะก็โอเคแต่โชคดีที่2วันก็คือฝนไม่ตกเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไป กินเลี้ยงปาร์ตี้กันก่อนกลับนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็พักผ่อนก่อนแล้วก็แต่งตัวสวยๆอ่ะฮะเดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวกันนะ
โอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เมื่อวานก็กินเยอะนะคะ ก็เลยสลบไปเลย <laughs> เช้าวันนี้นะคะ ก็อากาศก็โอเคนะคะ ตอนนี้แดดดูจากตานะคะ ก็จะรู้ว่า <laughs> แดดดีมากนะ เราก็มาเดินริมหาดเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปหาซิงวิงแล้ว เราก็เลยมาเดินให้ฉ่ำๆไปก่อนนะคะ ก็โรงแรมคือดีมากติดทะเลคือขอบคุณโรงแรม pullman นะคะ ที่มีห้องสวยๆให้เราอยู่นะคะ นี่สวยมากแล้วก็บรรยากาศโดยรวมคือดีมาก แล้วก็พนักงานต้อนรับดีมากๆเลย โอเค ถึงเวลากลับแล้ว กลับไปทำงาน พักผ่อนพอแล้ว
ก็ฝนตก
จะฝนตกเหรอ เอาไป ฝนจะตกแล้ว บ๊ายบาย pullman โรงแรมสวยมากค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ไป เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปล็อบบี้แล้วก็ไปสนามบินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปรับซิงวิงแล้ว คิดถึงซิงวิง อันนี้มันของเด็กเล่นไม่ใช่หรอ แล้วมาหาเล่นของเด็กน้อย แก่แล้วนะคะ <laughs> ไป โอเคค่ะทุกคน ร่ำรากันไปกับ pullman นะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ กำลังจะกลับปุ๊บฝนตกเลย ยังโชคดีที่2วันที่เราออกทริปคือฝนไม่ตกนะคะ นี่มุมนี้ก็คือถ่ายรูปสวยมากนะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ <laughs> ไปค่ะ
AJ Family.